ในงานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีนะครับ แล้วบก.ก็เห็นนะครับรถ Revo 4 ประตูครับ จัดการรื้อเบาะหลังของเดิมออกแล้วใส่เบาะคู่เข้าไป ไอเดียนี้ตรงกับไอเดียที่บก.กำลังคิดเลยนะครับ เพราะว่าเบาะหลังเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะตั้งชันเกินไปพอมันตั้งชันเกินไปคนนั่งนะครับ ก็จะรู้สึกว่าไม่สบาย มันต้องการที่จะปรับเอนได้อีกนิดนึง ก็ไปเจอบูธนี้ครับ บูธที่ทำรถ มอเตอร์โฮมหรือแคมปิ้ง เห็นว่ามีการปรับแต่งเบาะแถวที่ 2 คือยกแผงเบาะของเดิมเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ใส่เบาะคู่เข้าไป มีรางสไลด์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ สามารถปรับเอนได้ คราวนี้ระยะปรับเอนก็คงต้องให้ เบาะคู่หน้าเผื่อแผ่นิดนึง บางครั้งเนี่ยครับคนที่นั่งซ้าย ซึ่งอาจจะเป็นภรรยาเลื่อนขึ้นไปนิดนึง คุณลูกที่นั่งอยู่ นะครับ ด้านหลังคุณภรรยาก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ ของเบาะหลังได้มากขึ้น ด้วยการสไลด์เบาะขึ้นไป แล้วก็ปรับเอนได้เล็กน้อย การเอนได้เล็กน้อยก็หมายความว่านั่งแล้วหลังจะไม่ตรงเกินไป ใน Revo เนี่ยนะครับ หลังมันค่อนข้างที่จะตรง จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แต่ Revo นะครับ รถ 4 ประตูเกือบทุกยี่ห้อนะครับ เบาะแถวที่ 2 คือเบาะแถวหลังเนี่ย มันเป็นเบาะ fix แล้วค่อนข้างที่จะ หลังตรงนะครับ เวลานั่งทางไกลนานๆ มันไม่เหมือน PPV ที่สามารถปรับเอนได้ บางคนก็บอกว่าถ้างั้นก็ไปซื้อ PPV สินะครับ มาซื้อทำไม 4 ประตู บางครั้งโจทย์มันก็ต้องการบรรทุกด้วยนะครับ อย่างส่วนตัวของบก.เนี่ยครับ รถ 4 ประตูเนี่ยต้องใช้บรรทุกในการเดินทางสัมภาระต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์จะใช้รถ PPV มันไปไม่ได้ครับ เพราะสัมภาระของเราค่อนข้างเยอะนะครับ และบางอย่างเนี่ยอย่างเช่น สมมุติว่าเราใช้ PPV เนี่ยแม่แรงตะเข้เราก็พกไม่ได้ นะครับ เพราะถ้าสมมติรถคว่ำขึ้นมานะ รถ PPV เนี่ยของที่อยู่สัมภาระด้านท้ายเนี่ย มันวิ่งอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยนึกถึงคกอ่างศิลานะครับ ถ้าเกิดเราพกไปด้วยเตาแก๊สปิกนิกอะไรแบบนี้ แต่ของผมไม่ได้พกอย่างนั้นนะครับ รถ สไตล์บก.ของบก.เนี่ยก็คือใช้จัดนำคาราวานไปท่องเที่ยว ต้องพกแม่แรงตะเข้พกแบตเตอรี่สำรองอีกหนึ่งลูกนะครับ เอาไว้ service รถในคณะนะครับ พก winch อีกหนึ่งตัวเป็น winch เสียบได้ด้านหลังของหนักๆทั้งนั้นเลย ของพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดมัน พูดง่ายๆ มันมีปัญหาขึ้นมาเวลารถพลิกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะวิ่งกิ้งเข้าไปใน ตัวรถนี่ แบบชนิดที่ว่าวิ่งไปวิ่งมาเลยทีเดียว ก็จำเป็นจะต้องใช้กระบะ 4 ประตูเข้ามา คราวนี้กระบะ 4 ประตูนะครับแถวที่2เนี่ยเบาะมันฟิก ค่อนข้างหลังค่อนข้างชันจริงๆแล้วเนี่ยต้องการแบบนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะไปหานะครับวิธีการทำเหมือน revo 4 ประตูนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆจาก 5 ที่นั่งก็กลายเป็น 4 ที่นั่งนะครับสามารถที่จะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงแล้วก็ปรับเอนได้บ้างก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายมาเผื่อท่านๆอาจจะมีไอเดียนะครับจากรถ 4 ประตู เบาะด้านหลังปรับเอนไม่ได้ก็ทำให้มันสามารถปรับเอนได้ครับ สนับสนุนโดยโช้คอัพโรบัตโช้คอัพระบบ monotube ที่ให้รายละเอียดนุ่มหนึบปรับได้ถึง 19 ระดับรองรับรถยนต์ PPV และกระบะทุกรุ่นโทร 094 746 4615